เตรียมเก็บผักเมนูเช้านี้ ยังไงขอฝากเรื่อง เอ่อไชยาหรือผักผงชูรส นะครับผมกำลังจะตัด ต้นเขาเพื่อเอาไปทำอาหาร แล้วก็ที่เคยลงในคลิปครั้งหนึ่งนะครับว่าเกิดมาเพิ่งเคย กินไปครั้งที่หนึ่งเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วติดใจครับ ใครยังไม่เคยกินยังไงผมฝากเลยนะครับผักไชยา เอาไปผัดน้ำมันหอยผัดใส่ไข่ ได้หมดเลย เป็นอะไรที่สุดยอดอะสุดยอดจนคุณสนองติดใจอะครับติดใจต้องต้องกลับมาตัดใหม่อะ ยังไงฝากทุกท่านนะถ้าใครไม่เคยลองนะครับแล้วข้อสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมมันเป็นผักที่ปลูกง่ายมาก พอปลูกง่ายมากเนี่ยปลูกครั้งเดียวเรากินได้ตลอดชีวิต แล้ววิตามินเกลือแร่เพียบเลยนะครับอยู่ในนี้นะฮะตัดไป อ้อยคุณยาย ฮอดบ่ล่ะฮอดบ่ เออ กะไปเฮ็ดธุรกิจแหน่จักหน่อยหนึ่ง พอพอมานอนอยู่ซื่อเป็นปีแม่นบ่ มานอนอยู่ซื่อเป็นปีก็เลยกลับไปดูแลธุรกิจเจ้าของแหน่ กะ แล้วแต่มันต้อง เฮ็ดธุรกิจไปนำแล้วก็ มาดูแลสวนไปนำ ถ้าเฮ็ดสวนอย่างเดียวมันก็จะเป็นคนบ้านนอกไปโพดไปเฮ็ดธุรกิจอย่างเดียวมันก็เครียดนะ เอามันสองเอามันสองด้านนี่ละ เออ เออเสริมเสริมกันไป เคยกินผักกันไชยาบ่ยายอ่ะ เคยกินผักไชยาบ่ โอ้ยมื้อนั้นลอกตัดไปกินแซ่บกระดอก มีโอกาสลองมึงเนี่ยเด้อ มัน
วัดไปถึงเดือน สามอาทิตย์เราเจ็บแอวมาบ่ได้
บ่
เจ็บแอวมาบ่ได้
โอ้เจ็บแอวมาบ่ได้
บัดนี้แอวมันไข้แดงมื้อนี้ทนเอา
เออ
ทนเอาคืนหอดวัด
ก็เลยฝืนมาเนี่ยจักหน่อยนึง เออเอาเอากู
หลายมื้อบ่เท่า
มาสามสี่มื้อแล้ว อืม อันตอนที่เขาประกาศเคอร์ฟิวนั่นแหละก็เลยเอ้ยถือโอกาสมาดูแลสวนเนี่ยจักหน่อยนึง อืม กาได้สองบรรยากาศเฮ็ดธุรกิจไปนำแล้วก็ เฮามีสวนพักผ่อนไปนำเนาะ ก็ดีกว่าอันเฮาไปค้าขายอย่างเดียว อืม อันใดพอไปได้ก็เอาไป โอ้ยสังขารยายเอ้ย <laughs> สังขารครับสังขารญาติพี่น้อง นู่นอีกคนหนึ่งสังขาร นะยังไงก็ฝากนะครับผักไชยาถ้าใครยังไม่เคยลองทาน เอ่อท่านลองเอาไปทานนะครับแล้วก็ใครมีเนื้อที่นิดเดียวแค่นี้เองเอาไปปลูกนะครับ เอาไปปลูกแล้วผมก็ลองคุยกับพรรคพวกหลายคนหลังจากที่ตัวเองได้กินแล้วเอ้ยพรรคพวกหลายคนก็ประทับใจ เออแทนคะน้าเลยครับเพราะว่าคะน้าเนี่ยมันจากเคมีเยอะมากกว่าที่เป็นคะน้าได้แต่ถ้าปลูกผักชียาดูสิครับปลูกต้นเดียวแล้วตอนนี้ผมเอาไปขยายพันธุ์หลายต้นละ ก็เชิญชวนพรรคพวกให้ปลูกผักชยาแล้วก็ลองมากินผักชยากัน ดีอร่อยมีประโยชน์มากๆแซ่บหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บแล้วไปทำอาหารก่อนนะครับก่อนที่จะออกกำลังกายออกกำลังกายเสร็จปุ๊บก็จะ เอ่อกินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วก็อาบน้ำอาบน้ำก็ทำธุรกิจกลางวันไม่ต้องมาเข้าสวนนะครับ แล้วก็ตกเย็นก็จะมาดูแลสวนนิดนึงนะครับอย่างเช้านี้ได้ทำอะไรเยอะแยะมากเลยนะครับหนึ่งคือปลูกข่าปลูกตะไคร้หลุมนี้ ปลูกข่าปลูกตะไคร้หลุมนี้ นะครับปลูกหลุมนี้เนี่ยระหว่างแก้วมังกรไม่ให้เสียของ นะฮะแล้วก็หลุมนี้ ไม่ให้เสียของครับเนี่ยระหว่างแก้วมังกรเสารั้ว แล้วก็หลุมนี้ นะครับขออนุญาตทุกท่าน ไป เออเอาผักชยาไปส่งแม่ครัวก่อน ทานเผื่อใครมีโอกาสมาเก็บไปทานนะครับที่บ้านสวนมูลตระกูลพ่อพันธุ์ไว้เพียบสาเหตุที่พ่อพันธุ์ไว้เพียบเพราะแซ่บหลายๆเด้อพี่น้องเด้อโชคดีมีความสุขครับ